สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูโดนัทอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหน่วยรักเมืองไทย เด็กๆรู้จักเมืองไทยไหมคะอ่าเมืองไทยเนี่ยก็คือเมืองที่เราอยู่ใช่ไหมคะ คือประเทศไทยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้างเกี่ยวกับเมืองไทยเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับในหน่วยรักเมืองไทยนะคะ เราก็ต้องมีเพลงที่เป็นเกี่ยวกับการรักเมืองไทย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณครูก็มีหนึ่งบทเพลงที่จะมานำเสนอให้เด็กๆได้รู้จักนะคะ ก็คือเพลงธงไตรรงค์นะคะ ซึ่งเพลงธงไตรรงค์เนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินนั้นหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย อ่ะมีแค่นี้เองนะคะ ไม่เยอะเลย เดี๋ยวเด็กๆลองร้องตามคุณครูทีละท่อนนะคะ ไตรรงค์ธงไทย เด็กๆร้องค่ะปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินนั้นหมายว่า พระมหากษัตริย์ไทย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเพลงธงไตรรงค์นะคะ เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินนั้นหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีไม่เยอะเลยเนื้อหาเพลง อ่ะมาร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งสุดท้าย หนึ่ง สอง สามไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินนั้นหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลงธงไตรรงค์เห็นไหมคะว่าในเพลงเนี่ยเขาพูดถึงสีอยู่กี่สีคะสามสีนั่นเอง สามสีนั้นมีสีอะไรบ้าง สีแรกเลย สีแดง สีแดงนั้นก็หมายถึงชาติก็คือประเทศของเรานั่นเอง ต่อไปสีที่สองนั่นก็คือสีขาว สีขาวหมายถึงอะไรคะ สีขาวเปรียบเสมือนพระพุทธศาสนาของเราก็คือศาสนานั่นเองที่มีความบริสุทธิ์เหมือนกับสีขาวนะคะ และสีที่สามสีสุดท้ายนั่นก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ย เปรียบกับเปรียบเทียบ กับเป็นว่าก็คือพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเอง สีน้ำเงินก็คือพระมหากษัตริย์ อ่ะทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งเลย สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินนั้นหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย เด็กๆจะสังเกตง่ายๆว่าธงชาติไทยของเราเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสีนั่นเอง ก็เปรียบเสมือนกับมีมีสีแดงที่เป็นชาติ สีขาวที่เป็นของศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเอง ต่อไปนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะพาเด็กๆเนี่ยให้ได้มารู้จักกับภูมิภาคประจำประเทศไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีภูมิภาคอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับภูมิภาคในประเทศไทยทั้งหมดนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดหกภูมิภาคด้วยกันนะคะ ซึ่งภูมิภาคแรกนั่นก็คือภาคเหนือนั่นเองที่อยู่ข้างบนเป็นสีชมพู อันนี้คือภาคเหนือนะคะ จังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือเนี่ยก็จะเป็นอยู่ในเขตของสีชมพู ที่เห็นเหมือนด้ามขวานเนี่ยนั่นก็คือแผนที่ประเทศไทยนั่นเอง ถ้ามีคนถามเราว่าแผนที่ประเทศไทยเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับอะไรเราก็สามารถตอบได้ว่าคล้ายกับขวานนั่นเอง เห็นไหมคะ คล้ายกับขวาน ต่อไปนะคะ ภูมิภาคต่อไปนั่นก็คือภาคตะวันตก ต่อมาล่างสุดเลยก็คือภาคใต้นั่นเอง ต่อไปไปดูทางด้านขวามือที่เป็นสีส้มข้างบนสุดเห็นไหมคะ นั่นคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็จะมีจังหวัดหลายๆจังหวัดที่อยู่ในภาคนั้นนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะว่าเป็นสีเขียวๆ สีเขียวนั่นก็คือภาคตะวันออก และสุดท้ายนั่นก็คือสีเหลืองตรงกลางเลย ของแผนที่นั่นก็คือภาคกลาง ทีนี้เด็กๆก็สามารถรู้แล้วว่า ภูมิภาคของประเทศไทยเรานั้นเนี่ยมีทั้งหมดหกภาคนั่นเองนะคะ นอกจาก ภูมิภาคทั้งหกของประเทศไทยแล้วเนี่ย ประเทศไทยของเราเนี่ยยังมีอีกหนึ่ง ที่เป็น ความเด่นชัดของประเทศไทยเรานั้นก็คือ อาหารประจำชาติไทย อาหารประจำชาติไทยเนี่ยก็คือต้มยำกุ้งนั่นเอง เวลาที่ชาวต่างชาติเนี่ยมาประเทศไทยเนี่ย เมนูที่ชาวต่างชาตินิยมมักจะรับประทานนั่นก็คือ ต้มยำกุ้ง ด้วยความที่รสชาติของอาหารชนิดนี้เนี่ยมีเอกลักษณ์ในเรื่องของรสชาติที่จัดจ้าน แล้วก็ ดึงความอร่อยของ วัตถุดิบต่างๆของ อาหารจานนี้เนี่ยออกมาได้อย่างดีทำให้ต้มยำกุ้งเนี่ยกลายเป็นอาหารประจำชาติไทยของเรา นอกจากประเทศไทยเราเนี่ยมีอาหารที่เป็นอาหารประจำชาติแล้ว ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่มีที่เป็นประจำชาติของเรานั้นก็คือดอกไม้นั่นเอง ดอกไม้ประจำชาติของเราเนี่ยมีชื่อเรียกว่าดอกราชพฤกษ์ ดอกราชพฤกษ์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของดอกไม้สีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นดอกที่สวยงาม ก็จะใช้เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยของเราค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือภาษาประจำชาติไทยนะคะ ที่เรามีภาษาเป็นของตัวเอง แล้วเราก็ใช้ภาษานี้ นั่นก็คือภาษาไทยนั่นเอง ภาษาไทยคืออะไรเห็นไหมคะ ภาษาที่เด็กๆเนี่ย กำลังเรียนอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนอักษรหรือว่าจะเป็นการพูดการสื่อสารต่างๆนะคะ ก็จะเป็น อักษรที่ประเทศไทยเนี่ยมี ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เองนั่นก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเอง แล้วก็ยังมี สระวรรณยุกต์ต่างๆ นอกจากนี้เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะ ก็ยังมีสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือเป็นสัตว์ประจำชาติของเรานั้นก็คือช้างนั่นเอง ช้างเนี่ยเราก็จะใช้เรียกเป็นเชือกนะคะ มีหนึ่งเชือกสองเชือกอย่างนี้นะคะ ซึ่งช้างเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเราเลย เมื่อในสมัยก่อนเนี่ยเรามักจะใช้ช้างในการทำยุทธหัตถีหรือทำสงครามต่างๆในสมัยก่อนนะคะ และเราก็ให้ความสำคัญกับช้าง เพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาตั้งนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็รู้แล้วนะคะว่าสัตว์ประจำชาติของเรานั่นก็คือช้างนั่นเอง ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีความสำคัญหรือวันสำคัญต่างๆนะคะ ที่เป็นวันสำคัญประจำชาติไทยของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณครูนำประเพณีอะไรมาให้เด็กๆดูบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประเพณีที่คุณครูนำมาให้เด็กๆเนี่ยได้รู้ในวันนี้นะคะ ประเพประเพณีแรกเลยนั่นก็คือ วันสงกรานต์นั่นเอง เด็กๆรู้จักวันสงกรานต์ไหมคะ วันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่ชาวไทยหลายๆคนนะคะ ก็จะมาทำการสรงน้ำพระ แล้วก็อาบน้ำดำหัว ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็จะมีการละเล่นก็คือการเล่นน้ำสาดน้ำกันนะคะ จะเป็นประเพณีที่ สืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะ ตั้งแต่สมัยก่อนนะคะ ต่อไปอีกประเพณีหนึ่งนั่นก็คือ ประเพณีวันลอยกระทงนั่นเอง ซึ่งประเพณีวันลอยกระทงเนี่ยเราก็จะจัดขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ แล้วเขามาทำอะไรกันในวันนี้ เขาก็นำกระทงนะคะที่เราได้ทำประดับมาอย่างสวยงามเนี่ย เพื่อที่จะมาลอยในแม่น้ำเป็นการขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะคะ เพื่อที่บางทีเนี่ยเราอาจจะทำการล่วงเกินทิ้งสิ่งของส่งสกปรกลงไปในแม่น้ำเนี่ย เมื่อถึงหนึ่งครั้งหนึ่งปีมีหนึ่งหนึ่งวันหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะทำการมาขอขมากันนะคะ ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะประดิษฐ์กระทงที่สวยๆนะคะ หรือว่าบางที ยุคสมัยใหม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้หยวกกล้วยมาทำกระทงแล้วอาจจะใช้เป็นขนมปังนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถเนี่ยปลาหรือว่าสัตว์ที่อยู่ในน้ำเนี่ยสามารถกินได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็น การปรับตัวตามยุคตามสมัยนะคะ ซึ่ง เราก็สามารถปฏิบัติตัวตามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตัวแบบเก่าหรือแบบใหม่ เราก็สามารถประยุกต์ใช้ได้ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยฉันรักเมืองไทยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆรู้เกี่ยวกับเมืองไทยเยอะแล้วใช่ไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่สำคัญแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้อาหารสัตว์ประจำชาตินะคะ และอีกสิ่งหนึ่งก็คือเพลง เดี๋ยวเรามาทบทวนเพลงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพลงธงไตรรงค์นะคะ หนึ่ง สอง สาม ไตรรงค์ธงไทยปิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินนั้นหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย เด็กๆรู้หรือยังคะว่าสามสี มีความหมายอย่างไรบ้างของธงชาติไทยเรา ทบทวนนะคะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสุดท้ายสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ และเราก็ยังมีประเพณีต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่เป็นประจำชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นประเพณีวันสงกรานต์หรือแล้วก็วันลอยกระทงนั่นเอง เราก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยรักเมืองไทย และก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะคะ ที่คุณครูบอกเสมอทุกครั้ง ไม่ว่าจะออกไปไหนนะคะ ให้เด็กๆสวมแมสแล้วก็ล้างมือทุกครั้งที่ไปสัมผัสสิ่งของหรือว่าพบเจอผู้คนนะคะ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย และก็ต้องล้างมือบ่อยๆให้ถูกวิธีนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ ไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดอยู่ใน ตอนนี้นะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้มาเรียนเปิดเทอมด้วยกันเมื่อไหร่เราก็จะหากิจกรรมสนุกๆมาทำร่วมกันนะคะ แต่ตอนนี้เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนออนไลน์ไปก่อน แล้วก็ คุณครูก็ จะทำคลิปการสอนนะคะ เกี่ยวกับหน่วยแต่ละหน่วยให้เด็กๆได้รู้จักในแต่ละครั้งนะคะ ขอให้เด็กๆเนี่ยตั้งใจทำงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆสามารถถามคุณครูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ